ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับชาวราศีเมถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน สิบหก กรกฎาคม ดวงชะตาของคุณมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญหลังจากที่ต้องเผชิญกับความท้าทาย และอุปสรรคในปีก่อนหน้าปีนี้ จะเป็นปีแห่งโอกาสใหม่ๆและความสำเร็จในหลายด้านของชีวิต การงาน ปีนี้ถือเป็นปีที่ดวงการงานของชาวราศีเมถุนมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนอุปสรรค และปัญหาที่เคยเผชิญจะค่อยๆคลี่คลายเปิดโอกาสให้คุณได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศการเดินทางไกล หรือการทำงานออนไลน์มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีหากคุณกำลังพิจารณาเปลี่ยนงานหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ปีนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่ง นอกจากนี้การทำงานร่วมกับทีมและการสร้างเครือข่าย จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยเสริมความสำเร็จการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆและการพัฒนาตนเองจะช่วยให้คุณก้าวหน้าในสายงานของคุณได้อย่างมั่นคงอย่าลังเลที่จะรับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือแสดงความคิดสร้างสรรค์ของคุณเพราะสิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งโอกาสและความสำเร็จในอนาคต การเงิน ด้านการเงินของชาวราศีเมถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีความคล่องตัวมากขึ้นราย ได้มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากหลายช่องทางทั้งจากงานหลักและงานเสริมแม้ว่าโชคลาภ จะมีเข้ามาบ้างแต่ควรเน้นการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบการเก็บออมและการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำจะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ระวังการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นและการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนการวางแผนการเงินที่ดี จะช่วยให้คุณสามารถรับมือกับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดและสร้างความมั่นคงทางการเงินได้อย่างยั่งยืน ความรัก สำหรับความรักชาวราศีเมถุนในปีนี้มีโอกาสที่ดีในการพัฒนาความสัมพันธ์ คนโสด มีโอกาสพบรักกับคนที่มีความสนใจและรสนิยมใกล้เคียงกันอาจเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนหรือพบเจอผ่านการแนะนำของเพื่อนฝูงความสัมพันธ์มีแนวโน้มพัฒนาไปในทิศทางที่ดีและอาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่มั่นคงในอนาคต คนมีคู่ ความสัมพันธ์กับคู่รักจะมีความมั่นคงและแน่นแฟ้นมากขึ้นมีโอกาสวางแผนอนาคตร่วมกันเช่นการมั่นหมายแต่งงานหรือวางแผนมีบุตรการสื่อสารและความเข้าใจซึ่งกันและกันจะเป็นกุญแจสำคัญในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้ยั่งยืน สุขภาพ สุขภาพโดยรวมของชาวราศีเมถุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแม้ว่า จะไม่มีปัญหาสุขภาพที่รุนแรง แต่ควรใส่ใจในการดูแลตนเองอย่างสม่ำเสมอการออกกำลังกายเป็นประจำการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และการพักผ่อนเพียงพอ จะช่วยเสริมสร้างสุขภาพที่ดี ระวังความเครียดจากการทำงานหรือปัญหาส่วนตัวการหากิจกรรมผ่อนคลาย เช่นการทำสมาธิโยคะ หรือการท่องเที่ยวจะช่วยลดความเครียดและเสริมสร้างสุขภาพจิตที่ดี เคล็ดลับเสริมดวง เพื่อเสริมดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวราศีเมถุนควรพิจารณาทำบุญหรือกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมเช่นการบริจาคสิ่งของให้กับผู้ยากไร้การร่วมสร้างสาธารณูปโภค หรือการสนับสนุนการศึกษาการทำบุญเหล่านี้ จะช่วยเสริมสร้างพลังบวก และนำโชคลาภมาสู่ชีวิต นอกจากนี้การสวดมนต์หรือปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอจะช่วยเสริมสร้างสมาธิ และความสงบในจิตใจทำให้คุณสามารถรับมือกับความท้าทายต่างๆได้อย่างมีสติและปัญญา สรุปแล้วปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ชาวราศีเมถุน จะได้พบกับโอกาสใหม่ๆและความสำเร็จในหลายด้านของชีวิตการวางแผนที่ดีการพัฒนาตนเอง และการทำบุญเสริมดวงจะช่วยให้คุณก้าวผ่านปีนี้ไปได้อย่างมังกร จุดเด่นของดวงชะตาราศีเมถุนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้ถือเป็นปีที่ชาวราศีเมถุนจะมีพลังงานที่แข็งแกร่งขึ้นในหลายๆด้านส่งผลให้เกิดโอกาสใหม่ๆและความก้าวหน้าทั้งด้านการงานการเงินความรักและชีวิตโดยรวมจุดเด่นของดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังนี้ หนึ่ง โอกาสใหม่ๆในการงานและความก้าวหน้า การงานโดดเด่น ปีนี้เป็นปีทองของชาวราศีเมถุนในการสร้างชื่อเสียงและก้าวหน้าในสายงาน ความคิดสร้างสรรค์สูง เป็นปีที่เหมาะกับการเริ่มต้นธุรกิจใหม่การริเริ่มโปรเจกต์ที่แตกต่างและการปรับเปลี่ยนแนวทางการทำงาน การเติบโตในหน้าที่การงาน มีโอกาสได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับโปรเจกต์ใหญ่ที่ช่วยเพิ่มศักยภาพ มีโอกาสร่วมงานกับต่างประเทศ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าระหว่างประเทศเทคโนโลยี หรือออนไลน์มีโอกาสขยายธุรกิจและสร้างรายได้มหาศาล สอง การเงินมีความมั่นคงและโชคลาภโดดเด่น รายได้เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นจากงานประจำงานเสริมหรือการลงทุนมีโอกาสได้ผลกำไรที่ดี โชคลาภจากการเสี่ยงดวง ดวงมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากการลงทุนหรืออาจได้ทรัพย์สินจากมรดกหรือของขวัญจากผู้ใหญ่ บริหารจัดการเงินเก่งขึ้น มีโอกาสสร้างความมั่นคงทางการเงินหากวางแผนการใช้จ่ายและการลงทุนอย่างชาญฉลาด สาม ความรักสดใสและสมหวัง คนโสด มีโอกาสพบคู่แท้หรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ที่มั่นคงและจริงจัง คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีโอกาสวางแผนอนาคต ร่วมกันเช่นการแต่งงานหรือสร้างครอบครัว เสน่ห์แรง มีคนให้ความสนใจมากขึ้นอาจได้รับความรักและความเมตตาจากคนรอบตัว สี่ สุขภาพแข็งแรงมีพลังงานที่ดี สุขภาพกายและจิตใจดีขึ้น ปีนี้คุณจะมีพลังและความกระตือรือร้นในการดูแลสุขภาพมากขึ้น ระวังความเครียด แม้ว่าจะเป็นปีที่ดีแต่ภาระงานและความรับผิดชอบที่มากขึ้นอาจทำให้เกิดความเครียดได้ต้องหาวิธีผ่อนคลายเช่นออกกำลังกายนั่งสมาธิหรือท่องเที่ยว ห้า การเสริมดวงและความโชคดีเพิ่มขึ้น ทำบุญแล้วเห็นผลทันตา ปีนี้หากชาวราศีเมถุนทำบุญเช่นการบริจาคเงินสิ่งของหรือทำจิตอาสาจะยิ่งช่วยเสริมดวงชะตาให้รุ่งเรือง สีมงคล สีที่ช่วยเสริมดวงในปีนี้ได้แก่สีฟ้าสีเขียวและสีทอง เลขมงคล เลขที่นำโชคได้แก่ห้า หก เก้า มันสวดมนต์และไหว้พระ การไหว้พระเสริมดวงโดยเฉพาะพระปางสมาธิ หรือพระพิฆเนศ จะช่วยเปิดทางให้พบกับความสำเร็จและโชคลาภ สรุปจุดเด่นของราศีเมถุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้เป็นปีแห่งโอกาสความสำเร็จ และการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีชาวราศีเมถุน จะมีโอกาสเติบโต ทั้งด้านการงานการเงินความรักและชีวิตโดยรวมขอให้ใช้โอกาสที่ได้รับอย่างเต็มที่วางแผนอนาคตให้ดีและเสริมดวงเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น